สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2015 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ push start ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ม่านไฟฟ้าหลัง แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 9,000 กว่าบาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ขับดีแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เป็นรถที่อะไหล่ก็หาง่ายทั่วประเทศเลยนะคะอะไหล่มีรองรับเลยนะคะ Toyota Camry เป็นรถหรูที่สุดในบรรดารถ Toyota เลยนะคะ รุ่นหรูที่สุดเลยค่ะ และเป็นรถที่ขับดีมากๆค่ะน่าใช้มากๆเลยนะคะป้ายแดงล้านกว่านะคะ สภาพดีมากค่ะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ